ก็สวัสดีครับ เดี๋ยวผมเองนะครับเดี๋ยว วันนี้เราจะมาเล่น RoV ตามคำขอของสมพงษ์ ใช่หรือเปล่าก่อนที่จะเล่นนะฝากใส่โค้ดน้องไว้ด้วยนะ โค้ด ROV723C3G09 เดี๋ยวเขาเล่าไว้ เขาเล่าสำเร็จแล้ว วันที่ใส่แล้วก็ขอบคุณ ด้วยความวันนี้นะ เงินผมก็มีเท่านี้ผมไม่รู้เอาไปทำอะไรก็ไปซื้อ เพราะถ้าอยากอัดก็อัดได้ <coughs> ใช่ นี่ชื่อผม เดี๋ยวจะแต่งตัวกินเกรียน <laughs> กินเกรียน <laughs> เครื่องประดับ ไม่ใส่ไม่มีกรอบ แต่งตัวกินเกรียน 5v5 เลยกัน ไม่เอา 5v5 เอาจัดอันดับไปเลย มันยังไม่ได้รางวัล <laughs> ยังไม่ได้รางวัล ไม่มีอะไรหรอกช่วงนี้สงกรานต์ ใช่ช่วงนี้สงกรานต์ ไททัน <laughs> เราจะเล่นเป็น ไม่รู้เล่นอะไรดี โอ้ผมจะเล่นอะไรดี fighter นี่ไฟ assassin fighter มาดีกว่า ขาด support แล้ว มีทั้งแล้ว โอ้ต้องไป support แล้ว ค่ะ โอ้ย เพื่อนช่วยเล่น อะไรบางอย่างไหม ขอลองหาเพื่อน ฉันจะได้ support โอเค ฉันเล่น โอเคนะเมื่อเขาเล่น support โอ้โหเล่น support สวัสดีพ่อแม่พี่น้องนะครับนักดับเพลิงในตำนาน <laughs> โล่เขียว โล่เขียวในตำนานย้อนโล่ทองก็ โอ้โหซึ้งเลยซึ้งเลยโอ้โหเพื่อนนายไม่ต้องเล่นก็ได้ นายไม่ต้องเล่นไวโอเลตก็ได้ นายเล่นมัน ก็เพิ่งตื่นมาไม่นานนี่เองก็ตื่นมาก็มาอัดเลย ตามคำขอของน้องสมพงษ์ เขาก็มีช่องนะไม่รู้ผมอ่านชื่อน้องเขาถูกไหมผมไม่ได้เข้าไปอ่านนะ โอ้เขามี The World ฝั่งเราไม่มี The World เลยแต่ไม่บอกกันจบดีแล้วก็หิวผมเป็นสายหิวหิว หิวปะทาย หมดความเป็นคาเค้นเลย ช่วงก่อนน้องผมบอกว่าเล่นคาเค้นแล้วสูตรพี่ใช้ได้เลยฆ่าคนยกเซิร์ฟ <laughs> ฆ่าคนยกเซิร์ฟปี เราจะเอา buff ก่อน โอเคเราสนใจที่ว่ามันถึงมีสีม่วงว่ามันกิจกรรมคงน่าจะบอกว่าค่ายครบ7 วันแล้วคุณจะได้มัน ช่างมันเถอะ เราจะเป็นสายฟาร์มกัน คาเค้นก็เป็นสายฟาร์มได้เพราะว่าข้าต้องเก็บ ข้าเป็นนักดับเพลิงข้าต้องไปดับเพลิงทุกอย่าง ดับเพลิงทั้งกระทั่งข้า บอทมา damage 144ถือว่าเป็น damage ที่ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ สำหรับผมนะผมได้ไปจัดสูตรใหม่หมด ไวโอเลตได้โผล่มาแล้วก็ได้มาแย่งฟาร์มผมนะ ทุกครั้งที่ไวโอเลตหิว หิวหิวเห็นไหมไวโอเลต ไวโอเลตเป็นสายฟาร์มเหรอใครก็ได้ตอบทีนะไวโอเลตสายฟาร์มหรือเปล่า ผมรู้เลยว่าทอยถึงได้สายนี้เพราะอะไรล่ะ เพราะว่าผมกลัวว่าท่านผู้ชมทุกท่านที่เล่นเกมนี้อาจจะหัวร้อนและต้องการ heal mage ช่วยด้วยจ้าช่วยด้วยจ้าช่วยด้วยจ้าไม่มีใคร นายก็แค่ต้องการเรียกเพื่อนฝูง เราจะเห็นเมจิกแมนนะเมจิกแมนเงี้ยว เงี้ยวย้อนเลี้ยวทองเข้ามานี่ ผมรู้ว่าถ้าผมเปิดไปแล้วอะไรจะเกิดขึ้น ผมรู้ว่าถ้าผมเปิดไปแล้วอะไรจะเกิด มันคุณเปิดไมค์พูดเลย เขานี่เปิดจังหวะสู้ดีๆไม่ได้ บัฟโลให้เพื่อนและฮิวให้เพื่อนไป ฮิวให้เพื่อน <laughs> หมดความคาเค้นจงว่าเป็นคาเค้นแล้วมันเป็นฟิวเฟอร์ไลมันเป็นสายฮิวซะเถอะ จงหมดเป็นความเป็นคาเค้นแล้วมาเป็นนักฮิวซะเถอะ ซัพพอร์ตหนึ่ง มันมีตัวหนึ่งเอาเล่นคาเก้นผมไม่เคยได้ MVP เลยนะ เพราะอะไรผมไม่รู้ อุ้ยเขาเปลี่ยน mission การเก็บมังกรใหม่แล้วเหรอ เมื่อก่อนมันจะมุดมันจะบินมาแล้วก็ตกกลุ่ม แล้วก็ตาย โอ้มันจะวุ้มไปเลย นายอย่าหวัง ไวเลตในจัดการหน่อยสิ ไวเลตก็เป็นผู้หญิงไวเลตมันช่วยจัดการได้ไหม ใช่เลย รวมกลุ่มนี่ รวมกลุ่ม น่าจะแบบต้องการเพื่อนฮิว บัฟลงให้แป๊บหนึ่ง ทำไมไวเลตไม่ไปจัดการมังกร เมจิกแมนอยู่ในนั้นผมไม่รู้ชื่ออะไรแต่ผมที่รู้คือผมจะข้าม และมีย้อนเข้ามาแจมและดูเพื่อนผมยังไม่ขึ้นสีเลย ขึ้นสีขึ้นแล้ว พร้อมที่จะใส่ละผมพร้อมนะ พอเราจะใช้คอเองก็เรียกเรามา แต่พอทีนั้นเองไม่เรียกเรามาว้าวสุดยอด สุดยอด มาหลอดจะทำลายป้อม มาหลอดจะทำลายป้อมพวกนาย ป้อมพวกนายไม่สวยมาหลอดจะลื้อถือให้มันพัง บวกในจังหวะนี้บวกกับป้อมตืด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  มันเป็นสายบัฟก็แบบนี้เนี่ย ตอนเล่นสายบัฟทีไรรู้สึกมาหลอดกันหนึ่งที เพื่อนไปเคลียร์มาหลอดกันไหม มาหลอดอะมาหลอดกำลังเคลียร์ผมอยู่ อย่ามายุ่งกับมาหลอด มันไหนไม่ไปช่วย มาหลอดกำลังทำอะไรอยู่นะมาหลอดกำลังทำอะไรอยู่ โอ้โดนตีแล้วเพื่อนบอกโอ้เพื่อนบอกโอ้ชิวๆมา โอ้ปล่อยไปปล่อยไปโอ้ปล่อยไปโอ้ปล่อยไป โอ้ปล่อยไปอู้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 ไม่ได้อู้ไม่ได้ บัฟลอยเพื่อนครับ บัฟลอยเพื่อน ใหม่นะเมจิกแมนก็มานี่ ฮิวบัฟฮิวฟอร์ไร ฮิวแล้วก็บัฟโลให้หนึ่งที จงอย่าเรียกข้าว่าขาเข็นแต่เรียกว่าสายฮิว เอาอยู่ผมชอบอย่างหนึ่งนะคือ มันเล่นง่ายแล้วก็สะดวกดีแล้วก็จบช้าอีก <laughs> ปกติมันคงน่าจะจบนานมากนานนานนานเดี๋ยวแล้วผมกดแปลงร่างเป็นขาเข็นเพื่ออะไร อ๋อผมรู้แล้วเพื่ออะไรเพื่อมาฆ่านางสาว นี่ วันนี้ด้วยความเร็วเหนือแสงเดี๋ยวจะ ดีค่ะ บัม จบการเป็นสายฮิวในตำนาน นี่ผมได้บอกดูนี่คือสูตรผม มันรู้ว่าดีไหมก็ลองจัดเอาเล่นๆดู <laughs> มาจัดมาแล้วน้องบอกว่าได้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 เพราะว่าปกติ damage ปกติมันเน้นแต่เกาะ มันเน้น damage เลยผมก็ลองเน้น damage ให้มันแล้วก็เน้นความเร็วสักหน่อย แล้วก็เอาตัวรอดได้ อะไรวะเอาตัวรอดไม่ได้มันต้องอยู่กับเพื่อนฝูงแล้วก็ต้องย่างปลาหมึกให้เพื่อนกิน เป็นอาหารที่อร่อย <laughs> ฆ่าเผ่าพันธุ์ตัวเอง การฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ตัวเองเยี่ยมๆๆที่จะข่าว โอ้ไม่ทำไม damage แรงจังเลยฉันโดนไวโอลิแก แล้วบอกให้น้ำมาหลอดมาอีกแล้ว มาหลอด ผมว่าถ้าผมเล่นมาหลอดผมต้องเอาลด cooldown มาแล้วล่ะให้มันมีการบินได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมเพราะถ้ามันไม่บินแล้วมันจะเล่นยากกว่าเดิม support 6ครั้ง ว้าว support 6ครั้ง ว้าว ไม่เคยเห็นการ support ในตำนานนี้มาก่อน เดี๋ยวเราจะตีป้อมให้ ด้วยการที่เราจะโดนย้อนมากกว่า ผมว่าเดี๋ยวผมจะโดนย้อนนะย้อนจากฟิลเดอร์ซันในตำนานไงล่ะ ผมว่าไม่นะเขาอยู่กันตรงนั้นใช่ไหม เขาอยู่กันตรงนั้นใช่ไหมเขาต้องนี้เพื่อนแล้วดีไป มานี่ มานี่ครับ มานี่จะตีมันพอดีเด็กแล้ว มาแล้วที่ข้าวกระดาน มานี่เลยน่าจะหนีไปไหนไปที่ข้าเลย โอ้ยแค่เราจะเอาคลิปนี้เอง ทำไมเสียงเราพูดแบบปกติจากคนอื่น นี่คือสภาพของ กุ้งแช่น้ำปลา ไม่ค่ะแค่แช่น้ำปลา ปลาหมึกแช่น้ำปลา ผมว่ามันน่าจะผิดเสียงไปแล้วนะ ไหนดำผมก็212ส่วนมาหลอดก็เน้นแต่ damage ไม่เน้นเลือดกันเลยฝั่งนู้น ผมเน้นเลือดคนเดียวในทีมถ้าเราเน้นดับเงินก็ เบื่อนะ ไม่อันดับสี่เพื่อนในเน้นเงินในเน้นของพวกคุณ โอเคชักเรื่องนั้นกันเถอะเราต้องไม่เข้าถึงเรื่องนั้นแล้วเราจะไปที่อื่นกันแล้วเราจะไปฟาร์มให้หลดแดงแล้วเราไปร่างกายเป็นก็อดซิลล่าเผ่าพันธุ์ใหม่เผ่าพันธุ์ขาขึ้น หนังนี้ออกฉายโดยดิวสกรช่องดิวสกร เรามาเจอกับผู้ใช้เวทมนต์จักรกล โดยที่เพื่อนเรานั้นไปก่อกลุ่มตีกันมังกรโดยที่ไม่เรียกคาเคนมาตีด้วยเลย ซึ่งคุณเห็นใจคาเคนว่าโอ้นายไม่ใช่นายคาเคนธรรมดานะไม่ต้องเอา คาเคนเดินเข้าไปแย่งมา แย่งมาเลยคาเคนเดี๋ยวคาเคนจะแย่งคาเคนจะแย่งเถอะคาเคนจะแย่ง บทเรียนนี้สอนให้รู้ว่าอย่าไปแย่งของคนอื่นมันไม่ดี ของเต็มกระเป๋าละ แค่นี้หายใจไม่ออกถ้าโทรหาหมอไม่ได้ป้อมศัตรูเสีย สรุปคือการที่ผมเล่นคาเคนเป็นแค่ตัวประกอบ support 8 ครั้งตาย 3 ครั้งไม่ได้ kill ท่านผู้ชมอย่าลืมฟังคำพูดผมก่อนจบคลิปนี้นะ คือ คนที่อยากเล่นคาเคนคุณเป็นแค่ได้ support คุณจะช่วยคนอื่นไม่ได้ นอกจาก support ที่เลือดเกินเกณฑ์แล้วก็ยาวไปยาวไกล รู้ไหมว่าเพื่อนผมเขาทำอะไรผมจะแย่งเขา ผมไม่ได้แย่งคาเคนห้ามแย่งคาเคนเป็นเด็กดีเด็กดี2021เด็กดีต้องป้องกันโควิด-19ท่านผู้ชมคาเคนคือหมอนะจำไว้คาเคนเขาคือหมอ และถ้าสองตัวนั้นไปตีเพื่อนผมผมจะทำการเอามีดตีไปเอาแหลมขวานนี่ไปแทงมัน คาเคนช่วยแล้วคาเคนช่วยแล้ว คาเคนช่วยแล้วคาเคนช่วยแล้วได้คิวสักที ขอแค่คิวพอแล้ว ขอแค่คิวพอแล้วขอแค่ได้คิวคาเคนโหแล้ว คาเคนเดี๋ยวคาเคนทำเองเดี๋ยวคาเคนทำเอง ตีเลยตีเลยตีเลยไม่นะไม่นะ Magic Man Magic Man Magic Man ก็ คาเคนทำไมคาเคนวิ่งเร็วผิดปกติและตัวใหญ่กว่าปกติ ดูนะ หรือว่าตัวมันเท่านี้อยู่แล้ว มันน่าจะตัวปกติ อยากพูดเลยคาเคนเดี๋ยวคาเคนเอาขวานมาจ้วง คาเคนเป็นตัวที่ผมไม่ชอบแต่ผมก็ชอบเล่น เท่าไหร่ เพราะผมอยากเล่นไง shut down คุณกด คอมแล้ว shut down แล้วก็ไปตี ถึง เราจะเห็นเพื่อนทางขวาที่กำลังตีอยู่ แล้วน้องผมก็มาโดยที่ผมกำลังถ่ายคลิปอยู่นะอย่ามายุ่งอย่ามายุ่ง อย่าลืมไว้อะไรแกที่กิจกรพี่น้อง โอเคผมกำลังจะตาย ในการที่น้องทับผมอยู่ แล้วน้องผมก็ยังนอนอีก ใครก็ได้ช่วยด้วยเดี๋ยวคลิปต่อไปเอาวีเตรียมของมาได้เลย เดี๋ยวผมจะให้มีการ1-1กับน้องใครที่อยากให้ผม1-1กับน้องพิมพ์คอนเทนต์มาว่าอยากให้ผม1-1กับน้องด้วยตัวอะไร ถ้าน้องผม พี่ถ่ายคลิปอยู่นะพี่โอ้โห นายคิดว่าจะขาดฉันแล้วฉันจะฟ้าละไม่ใช่ทุกคนต่างเลือดครึ่งหลอดเมจิกแมนถึงก็ต้องถอยทับ เลือดนายมีเยอะ แต่ค่านับเม็ดของนายอะถึง ถ้าลองเรียนตามสกุลเงินก็อันดับ3เหมือนเดิมไวโอเลตเงิน500ล้านเวลี ค่าหัว30ล้าน จักรพรรดิการบูชิแกนเงินบูชิแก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 น นู่นมากเลยเขาจะเล่นเป็นสายฟาร์มนะ ไม่ใช่เพราะว่าถ้าผมดูสังเกตดีๆนะผมจะเห็นทากอนเทลบินมาหาไปตีป้อมกลาง เขาคิดที่จะจัดเทศกาล กันเหรอ น้องผมชอบมากวนอะไรเดี๋ยวผมต้องไปกวนช่องน้องผมมั่ง ผมจะไม่มีวันให้คนแล้วผมจะลบ น้องผมออกจาก
ไม่ใช่หมาโดดเฉย
ผมไม่ชอบให้คนอื่นมายุ่งกับ
ๆหาไม่โดนเฉย
ไม่พี่มายุ่งพี่จะถ่ายคลิป ได้เลย ถ่ายคลิปมาตั้งนานกว่าจะได้ วินเตอรี คาเฟ่เทเรียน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 ขอขนม เพราะว่าดาวผมไม่เพิ่มเนี่ย ขั้นแลมโบ้ แลมโบ้ต้องใช้ปืนกลหนักไม่ใช่นะครับ MVP เยี่ยมไม่มีคนกดไลค์ ไม่กดไลค์ให้คนละ สำหรับคนที่อยากได้ผม1-1กับน้องนะพิมพ์คอนเทนต์มาว่าอยากให้หนูผม1-1กับน้องด้วยตัวอะไร คนที่บอกมาแล้วก็ ส่วนผมคิดว่าถ้าน้องผมชนะแล้วผมควรที่จะทำยังไง บอกมาด้วยล่ะถ้าไม่บอกก็ยังไม่ทำคลิปนี้ โอเคสำหรับคนที่ชอบคลิปนี้นะ เดี๋ยวเราจะมีคลิป เล่น Roblox อย่างนั้นเดี๋ยวผมจะไปบ้านนอกแล้วคุณจะเห็นผมเล่น RV ทั้งวันทั้งคืน ทำไมพอถึงช่วงนี้แล้วเรามาถึงช่วงไปบ้านนอก ถ้าผมไปบ้านนอกแล้วผมต้องเล่นเกมในโทรศัพท์ แน่นอนว่าผมนั้นไม่ชอบ ส่วนคนที่อยากให้ผมคิดตัวอะไรก็พิมพ์คอนเทนต์มาแล้วก็อย่าลืมโดเนทเกมมาด้วยนะ เพราะว่าผมคิดที่จะซื้อตัวอะไรสักตัว นี่
We mend errors for our future.
อ๋อนี่ skin โอลิวีกัน
Light cannot exist without dark.
ผมไม่รู้มันเท่ตรงไหน สำหรับผมเฉยๆนะ แต่ผมชอบที่มันใส่ชุดสูทแล้วก็มีกระเป๋าสะพายและกระเป๋าสะพายมาแต่เล็กเลยไหม ผมสงสัยอย่างหนึ่งนะ ว่าหินพวกนี้เข้ามาจากไหน วงไวฟาร์มน่าเป็นสายฟาร์มใช่ไหม ตอนนี้เขาบอกว่าเป็นสายฟาร์มวันนี้ก็สายฟาร์ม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 เดี๋ยวไฟก็เป็นสายฟาร์ม mage ผมไม่มีตัว mage ในทีมเลยผมมีอยู่แค่สองตัวผมเป็น mage <laughs> เอาไปแนะนำตัว mage ผมมาด้วยนะแล้วก็ carry อีกสักตัวนึง <laughs> เดี๋ยวเราจะไปดูแล้วเราก็จะเลือกคอนเทนต์นั้นมา น่าสนใจว่าโอ้พี่น้องๆนั่นน่ะจะไปเขาเปลี่ยน skin ใหม่แล้ว remodel หมดแล้ว ก็ต้องมาเป็น skin แบบ ขาวเป็นแบบคนเป็นล้อแต่เขาไป remodel มันมี skin สวยๆมากกว่านี้นะ เขา remodel อ่ะผมชอบโมเดลก่อนนะ แต่ว่าโมเดลนี้มันเหมือนอัศวินมากกว่านะ ต้องแต่ผมคิดว่าเป็นคนนัก skin เป็นในทำร้าย เรากดออกจากเกมนะนี่คือเกมในโทรศัพท์เรา ผมสงสัยอย่างหนึ่งนะ ผมจะมาเล่น RoV หรือว่าพาทัวร์โทรศัพท์ผม <laughs> คิดในใจแล้ว คลิปนี้ก็จบละ